เปิดตัว Xiaomi Y U เจ็ด รถ SUV ไฟฟ้าคันแรกของแบรนด์ที่จะเป็นคู่แข่งกับ Tesla Model Y มาแล้วครับผม ที่สามารถวิ่งไกลสูงสุดถึง แปดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ และอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สามจุดสองสาม วินาทีเท่านั้นครับ ล่าสุดมีภาพหลุดรถกระบะ BYD คันใหม่ในประเทศจีน ที่คาดว่าจะใช้พื้นฐานเดียวกันกับ Shark หก เราต้องมารอลุ้นนะครับว่าจะเป็นรุ่นใหม่หรือเป็น Shark หก รุ่นปรับโฉม Nissan March EV นะครับหรือว่า Nissan Micra ถือว่าเป็นรุ่นไฟฟ้าคันใหม่ของทาง Nissan ที่จะวิ่งไกลถึง สี่ร้อยแปด กิโลเมตรครับ และล่าสุดนะครับได้พบ Tesla Model Y Performance วิ่งทดสอบในสนามนูเบิร์กลิงที่สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับเป็นรูปแบบใหม่ และคาดว่าจะเปิดตัวก่อนสิ้นปีนี้ รายละเอียดสรุปข่าวทั้งหมดจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมสรุปให้ฟังครับ และใครอยากเห็นหัวข้อข่าวต่างๆ สามารถรับชมได้ที่ Timestamp นะครับ ล่าสุดแบรนด์ Xiaomi ครบรอบ สิบห้า ปีแล้วทาง ซี อี โอ นะครับได้ฉลองด้วยการเปิดตัวรถ SUV ไฟฟ้าคันแรกของแบรนด์อย่าง Xiaomi Y U เจ็ด ที่จะเป็นคู่แข่งสำคัญกับ Tesla Model Y และถือว่าเจาะตลาด SUV เรือธงประเทศจีนนะครับ และอย่าลืมนะครับว่ารุ่นไฟฟ้าจากแบรนด์ Xiaomi นั้นทำกระแสรถ EV ที่ประเทศจีนได้ดีมากๆ เพราะว่าการตอบรับของรุ่นซีดานอย่าง เอส ยู เจ็ด ก็มีเจ้าของไปแล้วนะครับกว่า สองแสนห้าหมื่นแปดพัน คันครับ โดย Xiaomi Y U เจ็ด เป็นรถ SUV ไฟฟ้าขนาดกลางค่อนใหญ่นะครับที่สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม Modena ของ Xiaomi ที่คันนี้นะครับมีฐานล้อยาวที่ สามพัน มิลลิเมตร และถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Tesla Model Y นะครับจะถือว่า วาย ยู เจ็ด นั้นมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย โดย วาย ยู เจ็ด จะมีสีตัวถังนะครับให้เลือกถึง เก้า สี ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีส้ม สี silver เป็นต้นนะครับ และสีอื่นๆอีกมากมาย และสำหรับสีเขียวอย่าง Emerald Green นะครับถือว่าเป็นสีพิเศษที่ได้แรงบันดาลใจมาจากมรกตจากประเทศโคลัมเบียนั่นเองครับ และใช้กระบวนการพ่นสีแบบ สอง ชั้น เพื่อให้เฉดสีมีความเงางามและมีความลึกครับ และสำหรับน้ำหนักของคันนี้นะครับจะอยู่ระหว่าง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบ กิโลกรัม และจะมีตัวเลือกของล้อนะครับทั้งขนาด สิบเก้า และ ยี่สิบ นิ้วครับ ส่วนการออกแบบภายนอกของ วาย ยู เจ็ด จะได้มือจับประตูแบบไฟฟ้าสามารถพับเข้าออกได้อัตโนมัติ และคันนี้จะรองรับเทคโนโลยี ยู ดับเบิลยู บี หรือว่า Ultra Wideband ที่สามารถปลดล็อกและเปิดฝากระโปรงหลังผ่านสมาร์ทโฟนได้ครับ ที่สามารถปลดล็อกตัวรถ และสามารถเปิดฝากระโปรงหลังผ่านสมาร์ทโฟนได้ครับ ส่วนการตกแต่งภายในจะมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ สาม ก้าน ทรงท้ายตัดคล้ายกับ เอส ยู เจ็ด Ultra และเกียร์นะครับจะอยู่หลังพวงมาลัย ส่วนคอนโซลกลางจะออกแบบเรียบง่ายนะครับ มีพื้นผิวที่ดูสะอาดตา และตรงคอนโซลกลางนะครับก็จะมีแท่นชาร์จ Wireless Charger ให้สำหรับสมาร์ทโฟน สอง จุดครับ และเบาะภายในจะหุ้มด้วย Nappa มาพร้อมกับระบบ Zero Gravity สามารถปรับเอนนอนได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา พร้อมกับระบบนวด สิบ จุด ส่วนเบาะหลังนะครับก็สามารถปรับเอนได้เช่นกันด้วยไฟฟ้าถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา โอ้ถือว่าเยอะเลยนะครับ และหน้าจอกลางสามารถควบคุมเรื่องของแอร์ เพลง และได้หน้าจอนะครับด้านหลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยขนาด หกจุดหกแปด นิ้วครับ และสำหรับสีภายในก็สามารถเลือกได้ สาม สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทา สีส้ม และสีน้ำเงินครับและบริเวณแผงหน้าปัดนะครับจะใช้หน้าจอที่เรียกว่า Mini แอล อี ดี ที่มีขนาดความกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร ที่ Xiaomi นะครับเรียกว่า Hypervision ที่จะเป็นหน้าจอพาโนรามาที่ฉายภาพไปยังกระจกด้านล่างนะครับทำหน้าที่คล้ายคลึงกับระบบ เอช ยู ดี หรือว่า Head Up Display ขนาดใหญ่ที่จะให้ความคมชัดระดับ Retina นะครับหรือว่าความชัดประมาณ หนึ่งร้อยแปด พี พี ดี ครับที่จะสามารถแสดงเรื่องของข้อมูลการขับขี่เรื่องของภาพเสียงหรือแม้กระทั่งโชว์เรื่องของภาพมุมอับนั่นเองครับและเรานะครับสามารถปรับแต่งเรื่องของวิดเจ็ตได้เช่นนะครับเรื่องของการแสดงข้อมูลพลังงานความเร็วของตัวรถระบบนำทางหรือแม้กระทั่งการทำงานของระบบ เอ ดัส ครับส่วนข้อดีของ Hypervision นะครับอย่างที่เราทราบกันดีก็คือตำแหน่งนะครับจะอยู่ห่างจากสายตาผู้ขับขี่ทำให้รู้สึกเหมือนแผงนะครับลอยอยู่ตรงหน้าทำให้ลดความเสี่ยงเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุและทำให้ทางแบรนด์ Xiaomi นะครับไม่จำเป็นต้องมีหน้าจอเรือนไมล์แบบเดิมนะครับหลังพวงมาลัยเลยครับและ วาย ยู เซเว่น นะครับสามารถควบคุมได้นะครับถึง สี่ ระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับขี่อัตโนมัติการควบคุมตัวรถรวมถึงระบบสื่อสารโดยจะใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม นะครับที่สามารถบูตได้ภายใน หนึ่งจุดสามห้า วินาทีเท่านั้นและรองรับการอัปเกรดแบบ โอ ที เอ ที่จะใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นสำหรับการอัปเกรดครับโดยสเปคของ Xiaomi วาย ยู เซเว่น นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรุ่น Rear Wheel Drive รุ่น Pro All Wheel Drive และรุ่น Max All Wheel Drive ครับโดยสเปคทั้งหมดเราจะขึ้นให้ได้ชมตามนี้เลยครับ สำหรับจุดที่น่าสนใจก็คือคันนี้จะได้ระบบสถาปัตยกรรมแรงดันสูงถึง แปดร้อย โวลต์มานะครับที่รองรับการชาร์จระดับ ห้าจุดสอง ซี และเคลมนะครับว่าชาร์จเพียง สิบห้า นาทีจะวิ่งไกลได้สูงถึง หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรครับและ range ที่วิ่งไกลสูงสุดของ วาย ยู เซเว่น จะไกลที่ แปดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จแต่ว่าเป็นมาตรฐาน ซี แอล ที ซี นั่นเองครับสำหรับ วาย ยู เซเว่น จะมาพร้อมกับระบบ LiDAR ทำงานร่วมกับ NVIDIA Drive เอ จี เอ็กซ์ Thor เจ็ดร้อย Top และทำงานกับ เรดาร์ โฟร์ ดี รวมถึงกล้องเคลือบพิเศษที่สามารถป้องกันแสงสะท้อนได้ โดยที่จะใช้ระบบการขับขี่อัตโนมัติที่พัฒนาโดยตรงจาก Xiaomi เอง ที่ออกแบบมาครบวงจรนะครับ ที่ถือว่าเป็นหัวใจสำหรับการขับขี่อัจฉริยะของแบรนด์เลยครับและก่อนหน้านี้ครับ Xiaomi วาย ยู เซเว่น มีแผนที่จะเปิดตัวในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์เดือนเมษายนที่ผ่านมา แต่ว่าต้องเลื่อนออกไปนะครับ เนื่องจากอุบัติเหตุร้ายแรงที่ได้ทดสอบแบบไร้คนขับของแบรนด์ หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ Xiaomi ได้ทบทวนเรื่องของความปลอดภัยและการสื่อสารกับระบบสาธารณะอย่างเข้มงวด ก่อนที่จะได้มาเปิดตัวอีกครั้งนั่นเองครับสำหรับ Xiaomi วาย ยู เซเว่น ถือว่าเป็นรถคู่แข่งโดยตรงกับ Tesla Model Y นะครับที่สำคัญมากๆของประเทศจีน และทาง ซี อี โอ ก็ได้มาบอกเรื่องของราคานะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วคาดว่าจะไม่เกินนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นประมาณ เก้าแสน บาทนั่นเอง เราก็ต้องมารอดูการเปิดตัวอีกที และการ launch นะครับว่าราคาจริงๆ รวมถึงเข้าไทยด้วยจะราคาที่เท่าไหร่ครับ แบรนด์อย่าง Alpine นะครับที่เป็นแบรนด์สปอร์ตของ Renault ได้เปิดตัวรถ SUV ไฟฟ้าของแบรนด์คันแรกอย่าง เอ สามเก้าศูนย์ นะครับเรียกได้ว่าแบรนด์นั้นเปิดตัวเร็วมากๆ หลังจากที่ได้เผยในเรื่องของคอนเซปต์มาไม่นานครับมาชมรายละเอียดคันนี้กันครับหลังจากที่แบรนด์ Alpine ได้ประสบความสำเร็จสำหรับรถสปอร์ตอย่าง Alpine เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับที่เป็นรถยนต์เบนซินตัวแรงสัญชาติฝรั่งเศส ณ ตอนนี้นะครับแบรนด์พร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ยุคไฟฟ้า โดยที่ได้นำ SUV ไฟฟ้าคันแรกอย่าง เอ สามเก้าศูนย์ และได้เผยสเปคออกมาหลังจากเพิ่งเผยคอนเซปต์ไปเองครับ โดยคันนี้จะมาพร้อมกับมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับถึง สาม ตัวเลยหรือว่าไตรมอเตอร์ และที่สำคัญจะได้ระบบกระจายแรงบิดอย่าง Torque Vectoring มาด้วยนะครับที่จะช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการขับขี่ของคันนี้เรียกได้ว่ายังคงได้ ดี เอ็น เอ จากแบรนด์แรงนะครับอย่าง Alpine หรือว่าแบรนด์ที่ส่งไปแข่งถึงระดับ เอฟ วัน ครับ และที่สำคัญคันนี้ยังได้ Design Language นะครับที่คล้ายคลึงกับคอนเซปต์เลย โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี แถบยาว และจะมีนะครับตัวพิกเซลหรือว่าไฟรูปสามเหลี่ยมที่เรียกว่า Cosmic Dust เล่นนะครับเป็น layer กระจายอยู่ที่ไฟหน้าครับ และมาพร้อมกับกระจังหน้าที่สามารถระบายความร้อนให้แบตเตอรี่ได้ครับ และด้านหลังของคันนี้นะครับจะมีสปอยเลอร์สีดำพร้อมกับช่องระบายอากาศที่ฝากระโปรงหน้าเพิ่มประสิทธิภาพให้เรื่องของ Aerodynamic ได้อย่างดีครับ โดยคันนี้จะมีทั้งหมด สอง รุ่นครับ รุ่น จี ที พละกำลัง สี่ร้อย แรงม้า แรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ สี่จุดแปด วินาที และรุ่นท็อปอย่าง จี ที เอส ครับ แรงสูงสุดที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด แปดร้อยแปด นิวตันเมตร และ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ สามจุดเก้า วินาทีครับ และคันนี้จะกระจายน้ำหนักสมดุลนะครับ หน้าหลังที่ สี่สิบเก้า ต่อ ห้าสิบเอ็ด นั่นเอง และน้ำหนักตัวจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมครับ และก็คันนี้จะได้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด แปดสิบเก้า กิโลวัตต์อาวที่ผลิตโดยบริษัทเวอร์โกนะครับของประเทศฝรั่งเศส ที่จะวิ่งไกลสูงสุดที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ครับ และที่น่าสนใจก็คือคันนี้จะรองรับการชาร์จแบบ สอง ทิศทางด้วยนะครับ หรือว่า วี ทู จี Vehicle to Grid นะครับที่รองรับไฟสูงสุดที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ครับส่วนภายในออกแบบนะครับเรียกได้ว่าหรูหราและมี ดี เอ็น เอ Alpine มาเต็มเลยนะครับ ที่จะได้พวงมาลัยหุ้มหนัง Nappa สีฟ้า พร้อมปุ่ม boost อย่าง โอ วี นะครับ ที่จะรีดพละกำลังสูงสุด สิบ วินาที เบาะแบบ bucket seat หุ้มหนัง Nappa มีให้เลือกทั้งสีเทาและสีน้ำเงินนะครับจะอยู่เฉพาะในรุ่น จี ที เอส และได้ระบบปรับอากาศแบบปุ่มกดนะครับหรือว่า Physical Button นั่นเองครับและได้หน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วมา และพร้อมกับหน้าจอหลังพวงมาลัยครับ สิบสอง นิ้วนั่นเองครับสำหรับราคานะครับได้เปิดให้สั่งจองในยุโรปแล้วนะครับที่ราคารุ่น จี ที จะอยู่ที่ สองจุดสี่เจ็ด ล้านบาท และรุ่นท็อปอย่าง จี ที เอส จะตกอยู่ประมาณ สองจุดแปดเก้า ล้านบาทนั่นเองครับ ล่าสุดได้พบภาพ Spy Shot นะครับ แสดงให้เห็นถึงรถกระบะของ BYD คันใหม่ ที่คาดว่าจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับ Shark หก อย่างแพลตฟอร์ม ดี เอ็ม โอ นั่นเองครับ เรามาดูกันว่าคันนี้จะเป็น Shark หก รุ่นปรับโฉมที่ประเทศจีน หรือว่าเป็นรถกระบะรุ่นใหม่ของ BYD ครับจากภาพ Spy Shot เราจะเห็นได้นะครับว่าคันใหม่นี้มีองค์ประกอบเรื่องของการออกแบบที่เหมือนกับตระกูล Dynasty ของ BYD ที่คาดการณ์นะครับว่าอาจจะใช้แชสซีแบบ monocoque ที่พัฒนาต่อยอดมาจากรุ่น Sea Lion หก นั่นเองครับ แม้ว่าทาง BYD จะไม่มีการยืนยันใดๆสำหรับข้อมูลอย่างเป็นทางการนะครับ แต่จากความคล้ายคลึงของแพลตฟอร์มและการออกแบบก็เป็นไปได้สูงนะครับ สื่อจีนเขากล่าวไว้นะครับว่าอาจจะเป็น Shark หก รุ่นปรับโฉมสำหรับตลาดจีนโดยเฉพาะก็เป็นได้ครับณตอนนี้นะครับรถกระบะอย่าง Shark หก เองก็ได้ทำการตลาดต่างประเทศไปทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่สามารถทำยอดขายไปได้แล้วถึง สองหมื่น คัน ในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนที่ผ่านมา และบ้านเราก็ได้เปิดตัวในงานไปนะครับ และราคาคาดการณ์จะขายที่ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถกระบะอย่าง Shark หก ถือว่าเป็นรถกระบะที่โดดเด่นเพราะเป็นรถ Plug-in Hybrid ที่ใช้แพลตฟอร์ม ดี เอ็ม โอ ทำงานคู่กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ที และเบสแบตเตอรี่ของ BYD ครับ ยี่สิบเก้าจุดห้าแปด กิโลวัตต์อาว ทำให้วิ่งไฟฟ้าล้วนที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตร และระยะทางวิ่งไกลสูงสุดนะครับ ประมาณ แปดร้อยสี่สิบ กิโลเมตร นั่นเองครับไหนใครคิดว่าเป็นรถรุ่นไหนครับ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าจะเป็น Shark หก Minor Change หรือเป็นรุ่นใหม่สำหรับ BYD ครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับ Nissan March ที่ทุกคนรอคอย และครั้งนี้กลับมาพร้อมกับขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทางแบรนด์ใช้ชื่อว่า Nissan Micra นะครับทุกคนที่จะวิ่งไกลสูงสุดที่ สี่ร้อยแปด กิโลเมตรต่อการชาร์จครับหลังจากที่มีข่าวลือมานานนะครับ ในที่สุด Nissan ก็ได้เปิดตัว Micra EV รุ่นใหม่อย่างเป็นทางการ หรือที่เรารู้จักกันดีในนามของ Nissan March ที่จะมีดีไซน์โฉบเฉี่ยว ทันสมัยมากยิ่งขึ้น และมีการปรับปรุงในหลากหลายด้านเลยครับโดย Micra รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ หก แล้ว ที่จะมีรูปลักษณ์ภายนอกที่จะดูคล้ายกับรถ SUV มากขึ้น และตัวรถนะครับก็จะถูกยกสูงมากกว่าเดิม และเสริมด้วยซุ้มล้อที่มีความกว้างมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านหน้ารถก็ออกแบบใหม่ครับ ให้ดูทันสมัยแต่ยังคงความน่ารัก และยังมีกลิ่นอายความน่ารักคล้ายคลึงกับ Nissan March ครับ และที่สำคัญก็ยังดูเป็นรุ่นไฟฟ้าครับสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ Micra EV จะได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งหมด มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลคู่ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ต่อกับหน้าจอเรือนไมล์สำหรับผู้ขับขี่เลยนะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัย สาม ก้าน และมีลูกเล่นที่ซ่อนอยู่บริเวณช่องเก็บของตรงกลาง ที่ได้รับแรงบันดาลใจนะครับจากภูเขาไฟฟูจิของประเทศญี่ปุ่นครับ ถึงแม้ว่า Micra EV นะครับจะมีความยาวไม่ถึง สี่ เมตร แต่นิสสันก็เคลมนะครับว่ารถรุ่นนี้มีความเกินตัว เพราะว่ายังสามารถจุการเก็บของได้นะครับ หรือว่าพื้นที่เก็บสัมภาระตอนหลังนะครับถึง หนึ่ง พันหนึ่งร้อยหก ลิตรนะครับหากพับเบาะหลังครับโดย Micra EV จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นนะครับตามขนาดแบตเตอรี่ได้แก่รุ่น สี่สิบ กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสูงสุด สามร้อยสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และอีกรุ่นครับ ห้าสิบสอง กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสูงสุด สี่ร้อยแปด กิโลเมตรต่อการชาร์จ ก็ถือว่าพัฒนาได้ดีกว่า Nissan Leaf นะครับรุ่นก่อนที่ให้แบตเพียงแค่ สี่สิบ กิโลวัตต์อาวแต่วิ่งไกลเพียง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับและ Micra EV รองรับการชาร์จไวด้วยหัว ดี ซี ครับที่รับกระแสไฟสูงสุดที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ที่เคลมว่าชาร์จ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีครับรองรับฟีเจอร์ Vehicle to Load หรือว่า วี ทู แอล ด้วยครับและสำหรับ Nissan Micra EV จะเริ่มวางขายในยุโรปนะครับภายในช่วงปีนี้และจะทำงานตลาดต่างประเทศต่อๆไปนั่นเองและก็มีข่าวด้วยนะครับว่า Nissan ก็เตรียมเปิดตัวรถใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น Nissan Leaf รุ่นใหม่หรือว่า Juke รุ่นใหม่นั่นเองครับยังไงก็ต้องมารอดูเรื่องของราคานะครับว่า Nissan จะเคาะสำหรับราคา Micra EV มาเท่าไหร่เพราะว่าถือว่าคันนี้นะครับเป็นคู่แข่งสำคัญของ BYD Dolphin เลยครับ อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าหลังจากเปิดตัวรุ่นปกติของ Tesla แล้วนะครับก็จะมีรุ่น Performance ตามออกมาหลังจากนั้นไม่นานนะครับและล่าสุดเราก็ได้เห็น Spy Shot วิ่งทดสอบแล้วนะครับสำหรับตัว Performance ของ Model Y ที่สนามนูเบิร์กลิงโดยก่อนหน้านั้นก็เคยมีภาพหลุดนะครับโดยรถต้นแบบที่วิ่งทดสอบในนูเบิร์กลิงนะครับถูกพรางตัวอย่างแน่นหนาด้วยสีขาวดำทั้งคันนะครับและจากภาพถ่ายเราจะเห็นเรื่องของรายละเอียดที่สำคัญนั่นก็คือสปอยเลอร์ด้านหลังรูปแบบใหม่ที่มีรูปร่างชัดเจนและโดดเด่นครับที่จะคล้ายกับ Performance ในเจเนอเรชันก่อนและคาดว่าจะใช้วัสดุนะครับสำหรับตัวสปอยเลอร์หลังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์และอาจจะมีการขายแยกใน Tesla Store สำหรับผู้ใช้รุ่นทั่วไปในอนาคตด้วยครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสปอยเลอร์หลังของ Model สาม Performance นั้นไม่ได้มีการขายแยกแต่อย่างใดครับและเราก็จะสังเกตได้ด้วยนะครับว่าคันนี้จะมีช่วงล่างที่โหลดเตี้ยกว่ารุ่น Long Range นะครับอย่างเห็นได้ชัดและคาดว่า Tesla นะครับจะใช้ช่วงล่างแบบ Adaptive Suspension ที่คล้ายคลึงกับ Model สาม Performance ซึ่งจะสามารถปรับช่วงล่างตามสภาพถนนและการขับขี่แบบ Real Time ได้ครับแต่เราจะสังเกตได้อีกหนึ่งจุดก็คือด้านหน้าของตัวรถยังคล้ายรุ่นเดิมที่จะไม่มีช่องลมระบายความร้อนสำหรับเรื่องของเบรกนะครับแต่ว่าจะมีใน Tesla Model สาม Performance ครับและเรื่องของขุมพลังและสมรรถนะนะครับ Tesla ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเทคนิคแต่อย่างใดแต่จากแนวโน้มนะครับที่ผ่านมาอย่าง Model สาม และ Model Y รุ่น Performance ก็มักจะมีแรงม้าที่เท่ากันนะครับแต่ตัว Performance นั้นจะให้อัตราเร่งที่เร็วกว่าครับเรื่องของ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่คาดว่าจะทำได้ประมาณ สามจุดสอง วิที่จะเร็วกว่ารุ่นก่อนนะครับที่ทำได้ สามจุดห้า วินาทีครับส่วนเรื่องของล้อของรุ่นใหม่นี้นะครับที่วิ่งทดสอบในสนามนูเบิร์กลิงใช้ล้ออลลอยลายใหม่ที่ดูคล้ายคลึงกับล้อของโมเดล S แต่ดีไซน์จะต่างกันเล็กน้อยที่ดูเหมือนนะครับว่าล้อหลังจะกว้างกว่าล้อด้านหน้านะครับที่ถือว่าเป็นไปตามการออกแบบสมรรถนะสูงของ Tesla ที่จะใช้ล้อขนาดต่างกันทำให้ควบคุมตัวรถได้ดีและยึดเกาะถนนได้มากขึ้นและนอกจากนี้ครับคาลิเปอร์เบรกก็ใช้เป็นสีแดง คาดว่าจะได้ระบบเบรกขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้น เพื่อรองรับการเบรกที่ร้อนและการขับขี่ performance ในสนามแข่งครับ และยังมีการคาดการณ์นะครับว่า Model Y Performance ทาง Tesla จะปรับจูนเรื่องของระบบช่วงล่าง และจะได้ Track Mode สามจุดศูนย์ นะครับ อัปเกรดให้สมบูรณ์ก่อนที่จะนำจัดจำหน่าย พร้อมกับเบาะ Performance นะครับที่จะออกแบบเฉพาะมาให้กับรุ่นนี้ด้วยครับ ยังไงนะครับเราก็ต้องมารอลุ้นการเปิดตัวจริงในช่วงไตรมาสที่ สาม หรือว่าที่ สี่ นะครับของปีนี้ที่คาดว่าจะเปิดตัวพร้อมกับ Model S และ X รุ่นใหม่ด้วยนั่นเองครับ และนอกจาก Model Y Performance แล้วเราก็ยังพบรถ Tesla Model S คันใหม่นะครับพังตัวและวิ่งทดสอบที่ Nürburgring เช่นกันครับ จะเห็นได้ว่า Model S คันใหม่นี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงภายนอกที่ถือว่าน้อยมาก แต่ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นไปการปรับให้รถนั้นดูลู่ลมมากยิ่งขึ้นเท่านั้นครับ โดยรองประธานฝ่ายวิศวกรรมของ Tesla เคยกล่าวไว้นะครับว่า Model S และ Model X รุ่นใหม่จะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของรายละเอียดมากนักนะครับ แต่ว่าจากสิ่งที่ได้เห็นครั้งนี้ ก็ดูเหมือนว่า Model S ใหม่นั้นจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหมือนกับ Model Y Juniper นะครับที่ได้เพิ่มเติมการออกแบบภายนอกรูปแบบใหม่ทั้งไฟหน้าไฟหลังใหม่ light bar รวมถึงภายในนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าโดยรวมจะดูคล้ายกับรุ่นปัจจุบันนะครับ แต่ก็มีจุดที่เราสังเกตได้เห็นนั่นก็คือมีการเพิ่มลิ้นสปอยเลอร์ขนาดเล็กไว้ด้านล่างสุดของกันชนด้านหน้าตัวรถนะครับ โดยชิ้นส่วนนี้จะเพิ่มเรื่องของแรงกดให้รถ และช่วยเรื่องของหลักอากาศทำให้ผ่านตัวรถได้ดีมากยิ่งขึ้น ที่ออกแบบมาเพื่อ Track Focus โดยเฉพาะครับ ส่วนไฟหน้า Daytime Running Light ก็ยังคงเหมือนเดิมทำให้ได้หน้าตาที่คุ้นเคยนะครับสำหรับ Model S และ Tesla ยังคงใช้แถบสีดำพร้อมกับโลโก้ Tesla กลางรถเหมือนกับรุ่นเดิมด้วย เพราะว่าเราจะสามารถมองเห็นได้ชัดจากมุมด้านข้างครับ Tesla Model S คันใหม่รวมถึง X ด้วยนะครับ จากการพังตัวและวิ่ง Nürburgring เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่ามีกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนกับ New Model Y รวมถึง Cybertruck ด้วยนั่นเองครับสำหรับภาพ Spy Shot นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่า Model S และ Model X รุ่นใหม่ก็จะมีกล้องหน้ามาให้ใช้งานเช่นกัน และภายในนะครับก็จะมี Ambient Light มาให้ได้ใช้งานแล้ว ที่จะมีการโชว์สถานะไฟต่างๆ กับฟีเจอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก Santa Mode หรือแม้กระทั่ง Service Mode นะครับที่จะโชว์เป็นแถบไฟสีแดง เหมือนกับ Tesla Model สาม Highland นั่นเองครับ นั่นก็คือไฮไลท์คร่าวๆ ที่คาดว่าจะอัปเกรดให้กับ Model S รุ่นใหม่ในอนาคต และ Model X เองครับก็คาดว่าจะมีสีใหม่อย่าง Glacier Blue เหมือนกับ Model Y ใหม่นั่นเองครับ ล่าสุด Tesla Model สาม หรือว่า Highland นะครับได้รับความปลอดภัย ห้า ดาวจาก EuroNCAP เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือความภาคภูมิใจของแบรนด์ Tesla ได้รับผลการทดสอบประเมินล่าสุดจาก EuroNCAP ว่ารถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Tesla Model สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษามาตรฐานเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะว่าได้รับคะแนนถึง ห้า ดาวครับ โดยเว็บไซต์ของ EuroNCAP ได้ประกาศนะครับว่า Tesla Model สาม รุ่นนี้นะครับได้คะแนนดังนี้ครับ การทดสอบความปลอดภัยสำหรับผู้โดยสารที่เป็นผู้ใหญ่นะครับได้คะแนน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้โดยสารเด็ก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผู้ใช้ถนนที่เปราะบางไม่ว่าจะเป็นคนเดิน คนปั่นจักรยาน แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และระบบช่วยเหลือด้านความปลอดภัยได้คะแนนที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยคะแนนเหล่านี้ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นโมเดล สาม รุ่น Rear Wheel Drive Long Range All Wheel Drive และรุ่น Performance All Wheel Drive ด้วยเช่นกันครับ โดยรายงานความปลอดภัยนี้นะครับแสดงให้เห็นว่า Tesla ยังคงเป็นแบรนด์รถยนต์นะครับที่ให้ความปลอดภัยที่สูง และยังคงเป็นผู้นำด้านความปลอดภัยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าอย่างแท้จริงครับ และมาฝั่งของแบรนด์รถยนต์จีนที่น่าสนใจไม่น้อยอย่าง เอ็ม จี เอส ไฟว์ นะครับก็เพิ่งคว้ารางวัล ห้า ดาวจาก EuroNCAP เช่นกันครับ ที่คันนี้ได้ตีตลาดประเทศไทยแล้ว เป็นรถ SUV ไฟฟ้า segment เดียวกับ BYD Atto ทรี ครับ โดยผลทดสอบจาก EuroNCAP นะครับในสัปดาห์นี้ได้แสดงให้เห็นว่า เอ็ม จี เอส ไฟว์ EV ได้คะแนนความปลอดภัยดังนี้ครับ ความปลอดภัยของผู้โดยสารผู้ใหญ่ได้คะแนนที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้โดยสารเด็ก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนที่มีความเสี่ยงเชิงเบาบางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเดินถนน แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และระบบช่วยเหลือด้านความปลอดภัยได้คะแนนที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยในการทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ็ม จี Pilot ที่เป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ของแบรนด์นะครับ ทดสอบในเรื่องของการชนด้านหน้า เรื่องของความแข็งแกร่งตัวถัง และแสดงให้เห็นนะครับว่าโครงสร้างห้องโดยสารนั้นไม่ได้เสียรูปครับ โดยข้อมูลของหุ่นจำลองนะครับแสดงให้เห็นว่า เอ็ม จี เอส ไฟว์ นั้นมีการปกป้องที่ดีเยี่ยม ต่อเรื่องของหัวเข่าและต้นขาของผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้านะครับ รวมถึงผู้โดยสารด้านหลังเช่นกันครับ โดย เอ็ม จี เอส ไฟว์ ถูกออกแบบและพัฒนาบน Scalable Modular Platform ที่เสริมทั้งประสิทธิภาพการขับขี่และความแข็งแกร่งหากเกิดอุบัติเหตุ และพร้อมกับฟีเจอร์ความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนล้อหลังพร้อมกับช่วงล่างอิสระ เทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่บางเป็นพิเศษนะครับที่แบรนด์ถือว่าเป็นหนึ่งในแบตเตอรี่ที่บางที่สุดในโลก ระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ เอ ดัส และระบบการเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ รวมถึงระบบประคองให้อยู่ในเลนด้วยเช่นกันครับ และนี่ก็เป็นเครื่องการันตีนะครับว่ารถไฟฟ้าจากแบรนด์ เอ็ม จี ถือว่ามีความปลอดภัยสูง เพราะก่อนหน้า เอส ไฟว์ ที่จะได้ ห้า ดาวนะครับ รถอย่าง เอ็ม จี โฟร์ EV รวมถึง เอช เอส เองก็ได้รับการรับรองในระดับเดียวกันครับ ข่าวสุดท้ายนะครับเรามาดูในเรื่องของจักรยานไฟฟ้ากันบ้างหรือว่า e-bike นะครับ เพราะว่าล่าสุด Mercedes AMG ได้เปิดตัว เอฟ วัน e-bike ที่เป็น City Edition นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ e-bike เรียกได้ว่าแรงระดับ เอฟ วัน แต่ว่าลงใน สอง ล้อ หรือว่าจักรยานไฟฟ้านั่นเองครับ โดย e-bike คันนี้นะครับเรียกได้ว่าได้ความแรงระดับ เอ เอ็ม จี ในรูปแบบจักรยานไฟฟ้าที่ราคาอยู่ที่ สี่พัน เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท โดยคันนี้นะครับจะมีการออกแบบที่มีความพรีเมียมและสปอร์ตจาก ดี เอ็น เอ ของ Mercedes AMG เอฟ วัน เลยก็ว่าได้ครับ ที่จะสามารถขับขี่ในเมืองได้ และให้ความแรงจากมอเตอร์ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ และที่สำคัญหากซื้อรุ่น City Edition เจ็ดห้าศูนย์ นี้นะครับ จะได้รับหมวกกันน็อกอย่าง Bluetooth Smart Helmet Free ที่ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย เหรียญ หรือ หนึ่งห หมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ที่ทั้งเท่และปลอดภัยและที่สำคัญล้ำมากๆครับ เพราะว่าจะมีฟีเจอร์แสดงเรื่องของสถานะไฟลิงก์กับตัวรถแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วที่หมวกกันน็อกนะครับจะแสดงไฟเลี้ยวแบบเรียลไทม์เลย หากเราแตะเบรกนะครับ ก็จะแสดงสถานะเบรกบนหมวกกันน็อกเราเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังทำให้ผู้ขับขี่บนท้องถนนเห็นได้ชัดเจนเลยครับ และภายใต้เฟรมของจักรยานรุ่นนี้ก็มีมอเตอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมกับระบบ Pedal Assist นะครับ ที่เราสามารถพักขาจากการปั่นได้ เพียงแค่เปิด Throttle Assist นะครับ ตัวจักรยานก็จะสามารถขับเคลื่อนไร้แรงต้านหรือว่าขับเคลื่อนไปเองได้ และคันนี้จะรองรับโหมดการขับขี่ถึง สี่ รูปแบบที่เราปรับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport Sport Plus รวมถึง Race Mode นั่นเอง ที่จะรีดพลังทั้งหมดของคันนี้ครับและคันนี้นะครับก็จะได้ชุดเกียร์อย่าง Shimano นะครับที่ให้มาถึง เก้า สปีด มาพร้อมกับเบรกไฮดรอลิกนะครับจาก Tektro สอง Piston พร้อมกับจานเบรกขนาดใหญ่ สองร้อยสาม มิลลิเมตร และมีช่องระบายความร้อนเสริมความมั่นใจและเบรกในสภาวะฉุกเฉินได้ หรือแม้กระทั่งพื้นเปียกครับ เรียกได้ว่าตัวบอดี้นะครับออกแบบมาแข็งแกร่งเลย มีให้เลือกทั้งสีขาวและสีเทาตามสไตล์ เอ เอ็ม จี นะครับ และก็จะมีหน้าจอแสดงผลแบบสีเลยนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วอยู่ที่แฮนด์บาร์ แสดงเรื่องของความเร็ว สถานะแบตเตอรี่ และการควบคุมหมวกกันน็อกภายในจอเดียวครับ เรียกได้ว่าเป็น e-bike ที่น่าสนใจไม่น้อยเลย ที่หลุดมาจากตระกูล เอ เอ็ม จี เอฟ วัน นั่นเองครับ และนี่คือคลิปการสรุปข่าววงการรถยนต์ไฟฟ้าที่ผมโนนายมดได้นำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง iMod ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแบบนี้ หรือว่าการรีวิวรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตของพวกเรานะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ